ใช้ชีวิตแบบที่ไม่มีใครกล้าคิด กับผมดอนและนิสสัน Navara Black Edition สวัสดีครับ ผมเซลดอนที่ปรึกษาการขาย ช.เอราวัณสาขาศาลายาครับ จะมาพามาพบกับตัวนิสสันนาวาร่าสี่ประตู Black Edition ใหม่ มาชมตัวรถกันเลยนะครับ รถไปแล้วเป็นไงบ้างครับสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับ ดาวน์เริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะ หากลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเซลดอน ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง เจ็ด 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 ห้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย